มาแล้วหนี เฮงๆไปคนเดียวเลย เฮงๆไปถึงไหนมานะลูกไม่เห็นรอแม่ๆกับน้องๆเลยหืม ไม่เห็นรอแม่ๆกับน้องๆเลยเห็นไหมน้องตามแม่มาเนี่ย เนี่ยน้องตามแม่มาเลยเนี่ย มาแล้วนุ่นมาเลยมาเลย มาเลย มาเลยมาเลย มาแล้วนู้นถังเงิน อันนี้ถังถ่าน มาละ มามามา มายายจะพาไปเที่ยวเร็วๆ มามา มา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 เที่ยวกับยายๆก่อน ไปไหมไปไหมไปเที่ยวกับยายๆไหม มาเร็วๆอันนู้นถังเงินถังเงินลัดไปนู่น นู้นถังเงินไปนู่น <coughs> มามามา มามาเร็วๆ ถังเงินทำอะไร ว้า ธรรมชาติของเด็กๆ มากันหมดเลย มากันหมดเลย เนี่ยยังเหลืออยู่นะยังมาไม่ครบนะคะนี่ ไปเที่ยวกันดีเร็ว พาลูกๆหลานๆ พาเด็กๆ พาเด็กๆมาเที่ยว พาเด็กๆมาเที่ยว ไหนทางไหนมาดูดิ ไหนทางไหน ว้า ดอกเทียนสวยจังด้วย สวยเลย เห็นไหมคะ ดอกเทียนดอกเทียน สวยๆเลยจ้า อ้าว ไม่ไปเที่ยวกันเหรอลูก หืม หืม ไปทำไมนี่ ยายพามาเที่ยวก็ไปกันก็ที่น่ะ เฮงๆ ไม่ไปเที่ยวหนี หืม ธรรมชาติของเด็กๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามาชมคลิปเด็กๆ น่ารักน่ารักของแม่น้ำเพชรนะคะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า